แม้ Volvo มีรถ EV อยู่หลายรุ่น แต่ทว่าไม่เคยมีเวอร์ชัน Sedan เลย Volvo ก็เลยจัดให้ครับ ออกรุ่น อี เอส เก้าสิบ ไปเลย มาดูกันว่าตัวรถเป็นอย่างไร งานดีไซน์ภายนอกเห็นปุ๊บรู้เลยว่ามันมีเอกลักษณ์ประจำรุ่นอย่างชัดเจน แม้จะเป็นตัวถัง Sedan ก็ตาม เริ่มกันที่ดีไซน์ไฟหน้าเป็นแบบ contour ก็จะมาเป็นแบบเข้มๆ พร้อมกับที่ล้างไฟหน้าก็จะอยู่ใกล้ๆกัน แถมตัวไฟหน้ายังเป็นแบบพิกเซลความละเอียดสูงที่สามารถปรับการกระจายลำแสงได้ เรียกได้เลยว่ามันก็ดูล้ำดีเหมือนกัน แต่ถึงกระนั้นไฟส่วนล่างไม่ใช่ไฟตัดหมอกหน้าแบบที่หลายคนคุ้นเคยกัน แต่จะเป็นส่วนหนึ่งของไฟหน้า เวลาปลดล็อกรถปุ๊บ ไฟหน้าก็จะเล่น light effect กัน จนทำให้ตัวรถดูแพรวพราวขึ้น นอกจากนี้ตัวกระจังหน้าเสมือนก็จะมีดีไซน์ที่ดูเหลี่ยมสัน ตัดกับช่องดักลมก็จะมาเป็นแบบมาดเข้มกันเลยทีเดียว ส่วนด้านข้างแน่นอนว่าแนวกระจกก็ต้องมาเป็นแบบแนวหรู และที่สำคัญงานดีไซน์จะแปลกกว่าทุกครั้ง เนื่องจากว่าบริเวณประตูหลังตรงเสาซีก็จะมาพร้อมกับกระจกโอเปร่าที่จะมีการแอบหักมุมนิดๆ ไม่ได้ดูกลมกลืนกับเสาซีหรือจะมาเป็นแบบบานเล็กๆ ที่ทำให้ตัวรถแอบดูหรูหราขึ้นแบบที่นิสสันเคยเป็น พร้อมกระจกมองข้างก็จะมาเป็นแบบไร้กรอบเหมือนกับ อี เอ็กซ์ สามสิบ ส่วนมือเปิดประตูก็จะมาเป็นแบบงัดขึ้น เสริมด้วยไฟส่องสว่างทำให้มองเห็นตอนกลางคืนได้ง่ายกว่าเดิม แน่นอนว่าชายล่างก็จะมีการตกแต่งสีดำเพื่อความแปลกตา ส่วนล้ออัลลอยก็จะมีทั้งขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใบพัดที่ดูสวยเฉียบ หรือจะเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วมาเป็นแบบ ห้า ก้านทรงสามเหลี่ยม ส่วนขนาด ยี่สิบสอง นิ้วก็จะมีให้เลือกทั้งลายสวยเฉียบที่ดูแปลกตา กับลายเรียบหรูที่ดูน่าใช้งานมากขึ้น แม้ดีไซน์ด้านหลังจะมาเป็นแบบ Volvo รุ่นอื่นๆ แต่ก็จะมีความแปลกตาอยู่เหมือนกัน ตรงที่ตัวไฟท้ายเองก็จะมาเป็นแบบ สอง ชั้น ด้านบนก็จะเป็นไฟท้ายตามปกติที่อยู่บนกระจกหลัง และขอบอกเลยว่าแทบไม่มี Sedan ไหนในโลก ก็จะมีไฟท้ายอยู่บริเวณใกล้กับกระจกหลัง พร้อมฝากระโปรงหลังก็จะมีไฟท้ายทรงตัว ซีที่เราคุ้นเคยกัน พร้อมคำว่า Volvo อีกทั้งช่องว่างระหว่างไฟท้ายก็จะเป็นช่องใส่ป้ายทะเบียนในตัวอีกด้วย ทั้งนี้ตัวกันชนหลังก็จะมีการตกแต่งอีกเล็กน้อย หลายคนสงสัยว่าแล้วฝาท้ายจะเปิดแบบไหน แน่นอนว่าประตูหลังก็จะเปิดควบทั้งบานกระจกและตัวฝาท้ายเหมือนกับ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด Toyota Prius Honda Civic Hatchback และ Corolla Liftback ในตำนาน แถมมีระบบไฟฟ้าและสามารถเตะเปิดได้อีกด้วย ขนาดตัวถังจะมีความยาว ห้าพัน มิลลิเมตร หรือตีง่ายๆครับ ห้า เมตรถ้วน กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สามพันหนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับรุ่น เอส เก้าสิบ จะเห็นว่าตัวรถสั้นลง เก้าสิบ มิลลิเมตร แต่ความกว้างเพิ่มขึ้น ห้าสิบสอง มิลลิเมตร สูงขึ้น หนึ่งร้อยเอ็ด มิลลิเมตร และฐานล้อยาวขึ้น สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร สรุปแล้วพอมาเป็นเวอร์ชัน EV ตัวรถกลับสั้นลง แต่ที่เหลือจะใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน สีตัวรถมีให้เลือก เจ็ด เฉด และแต่ละเฉดนั้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ทั้งสีขาว Crystal White สีดำ Onyx Black สีเงิน Aurora Silver สีเทา Vapor Grey สีน้ำเงิน Denim Blue สีแดง Mulberry Red และสีทอง Sand Dune เรียกได้ว่าแม้สีจะคุ้นเคย แต่ก็จะมีความสวยในแบบของมัน ภายในห้องโดยสารแม้จะเป็นเวอร์ชัน EV แต่อย่างน้อยก็ไม่ทิ้งความหรูหราเอาไว้ เพราะการตกแต่งในภาพรวมจะมาพร้อมกับวัสดุนุ่มทั้งคัน เสริมลายไม้ที่ทำให้ดูเรียบหรู รวมไปถึงตัวปุ่มควบคุมแอร์ก็จะมีสลักเล็กๆสำหรับปรับทิศทางลมอีกด้วย แถมไฟ Ambient Light จัดมาให้แบบสู้ซ่าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยจะมีให้เลือก สาม โทนสีก็คือ สีดำ สีเบจ และสีน้ำตาล ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่จอกลางก็จะมีขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดห้า นิ้ว แน่นอนว่าต้องรองรับ Google Built-in อยู่แล้ว ส่วนอื่นๆ ก็จะมาพร้อมกับระบบ Infotainment ของ Volvo ระบบนำทาง Navigator รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto โดยตัวเครื่องเสียงก็จะมาพร้อมกับลำโพง Bowers and Wilkins ถึง ยี่สิบห้า ตัว และที่สำคัญถ้ามาจากโรงงานจะได้ของแท้แน่นอน ซึ่งตัวลำโพงก็จะติดตั้งทั่วคัน รวมไปถึงตรงบริเวณเบาะนั่งก็จะมีการฝังลำโพงมาให้อีกด้วย และประกันว่าไม่มีลำโพงก๊อปจากของจีนแน่นอน ส่วนรุ่นรองลงมาก็จะเป็นลำโพง Bose ถึง สิบสี่ ตำแหน่ง และรุ่นเริ่มต้นเป็นลำโพงแบบ High Performance ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นยี่ห้ออะไร ส่วนระบบปรับอากาศก็จะปรับได้ถึง สี่ โซน แยกฝั่งซ้ายขวาหน้าหลัง ตลอดจนฟอกอากาศและกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เช่นกัน ซึ่งปุ่มควบคุมก็จะทำจากคริสตัล แน่นอนว่าสามารถปรับ track เปิดปิดจอและปรับเสียงได้อีกด้วย ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆจะเห็นว่าปุ่มไฟฉุกเฉินมันอยู่ในจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนสงสัยว่าแล้วจะมีแบบปุ่มกดหรือไม่ ขอ spoil ก่อนว่ามีให้แน่นอนครับ แต่จะอยู่ที่ไหน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในภายหลัง ส่วนตัวกุญแจก็จะมาเป็นแบบคีย์การ์ดตามระเบียบ แถมในบางรุ่นมาพร้อม digital key สามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้เลย พวงมาลัยก็จะเป็นการหุ้มหนังสี two-tone รวมไปถึงตัวปุ่มก็จะมาเป็นแบบมินิมอล มีเท่าที่จำเป็น ตกแต่งด้วยสีดำเงา และวัสดุมันวาว แถมคอพวงมาลัยสามารถปรับไฟฟ้าได้ และสอดคล้องกับระบบล็อกความจำอีกต่างหาก ตัวมาตรวัดก็จะมีจอขนาด เก้า นิ้ว รวมถึง Head Up Display ที่สามารถมองบนถนนไปดูข้อมูลขณะขับขี่ได้อีกด้วย แน่นอนว่าคันเกียร์ก็จะอยู่บริเวณคอพวงส่งผลให้คอนโซลกลางอเนกประสงค์แบบเต็มพิกัด โดยคอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำพร้อมฝาปิด รวมไปถึงที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย และมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C อีก สอง ตำแหน่ง ตลอดจนกล่องเก็บของซึ่งจะมีขนาดใหญ่พอตัว โดยแผงประตูก็จะมาเป็นแบบสไตล์เกลี้ยงเกลา และที่สำคัญบรรดาแผงสวิตช์ก็จะมีขนาดกระทัดรัด อีกทั้งตัวมือจับประตูก็จะซ่อนบนแผงสวิตช์อย่างแนบเนียนสุดๆ พอมามองบนหลังคาจะเห็นไฟอ่านแผนที่และไฟฉุกเฉินก็จะอยู่ตรงนั้นพอดี ซึ่งมีการจัดเรียงให้ดูเป็นระเบียบขึ้น แถมกระจกมองหลังยังมาเป็นแบบตัดแสงออโต้ แน่นอนว่าตัวเบาะนั่งจะมาเป็นแบบ Volvo Style ซึ่งจะประสานทั้งความสบายและความปลอดภัย โดยวัสดุเบาะนั่งก็จะมีทั้งผ้าปกติไปจนถึงหนังรักโลกนอร์ดิโกและหนังแท้แบบนุ่มๆ Nappa เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทาง อีกทั้งมีทั้งระบบเป่าลมร้อนลมเย็นมาให้ไปจนถึงระบบนวด และล็อกความจำฝั่งคนขับ ปรับรองน่องฝั่งผู้โดยสารได้อีกเช่นกัน ส่วนเบาะหลังจะสามารถปรับเอนได้ เป่าลมร้อนลมเย็นได้เหมือนกับเบาะหน้า และมีที่พักแขนมาให้ ถ้าเป็นเซตเล็กก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้ว ส่วนเซตใหญ่นอกจากจะมีที่วางแก้วแล้ว ยังมีช่องเก็บของแบบเต็ม steam ให้เช่นกัน เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศให้โปร่งโล่ง จึงมีการติดตั้ง Panoramic Moonroof มาให้ ยังไม่พอครับ ตัวกระจกเองจะมีการเคลือบสารกัน ยู วี ตลอดจนปรับความมืดและความสว่างได้อีกด้วย แต่ถ้าเกิดอยากได้ม่านนะก็ต้องซื้อเพิ่มเอานะครับ ซึ่งด้านบนมาพร้อมที่แขวนของไฟอ่านแผนที่และลำโพง และมีช่องแอร์ที่จะหลบอยู่ข้างๆ พร้อมปุ่มควบคุมทั้งปุ่มด้านหลังอำนวยความสะดวกด้วยแผงควบคุมระบบปรับอากาศตอนหลัง และช่องเสียบ ยู เอส บี ระบบช่วยเหลือการขับขี่ มาพร้อม Pilot Assist ทำงานตั้งแต่จุดหยุดนิ่ง จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อม Adaptive Cruise Control ปรับความเร็วและระยะห่างกันได้หลายระดับ รวมไปถึงระบบเตือนการชนทั้งหน้าและหลังพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถที่อยู่ในเลน ตั้งแต่เสียงเตือน พวงมาลัยช่วย ไปจนถึงล็อกรถไม่ให้ออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับด้านหน้า ด้านข้าง และขณะถอยหลังพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ตลอดจนขณะออกจากรถเหมือนกับ อี เอ็กซ์ สามสิบ เลย ซึ่งระบบ เอ ดี เอ เอส ของรุ่นนี้จะตรวจจับผ่านเรดาร์ ห้า ตัว กล้อง เจ็ด ตัว เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว และไลดาร์อีก หนึ่ง ตัว ซึ่งไลดาร์ก็จะเหมือนกับ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ตรงที่จะใช้เลเซอร์ในการตรวจจับวัตถุบนท้องถนนอีกด้วย ออปชั่นอื่นๆ มาพร้อมถุงลม เจ็ด ลูก กล้องมองภาพรอบคัน ระบบเตือนเมื่อลืมของที่เบาะหลัง ระบบช่วยถอยจอดมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน หรือกล้องมองหลังในบางรุ่นย่อย พร้อมระบบตรวจจับสายตาผู้ขับขี่อีกด้วย ขุมพลังมีให้เลือก สาม รสชาติ เริ่มจากแบบพื้นฐานก่อน มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหลัง หรือก็คือรถรุ่นนี้เป็นตัวขับหลังนั่นเอง กำลังอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร วิ่งไกลสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนรุ่นขับ สี่ จะมีการอัปเกรดแบตเตอรี่เป็น หนึ่งร้อยหก กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐานเดียวกัน แน่นอนว่ากำลังจะมีอยู่ สอง แบบ แบบปกติจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นตัว Performance จะถูกอัปเกรดเป็น หกร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แน่นอนว่าทุกขุมพลังจะมาพร้อมกับการชาร์จปกติ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และชาร์จไว สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ อันเนื่องมาจากพื้นฐานรถ เอส พี เอ Platform ทู มีการปรับปรุงให้รองรับแรงดันไฟถึง แปดร้อย โวลต์เลยทีเดียว แน่นอนว่าจะมีประสิทธิภาพในเรื่องการจ่ายไฟและการชาร์จไฟ ซึ่งช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบปีกนกคู่ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link หรือ Integral Link แถมบางรุ่นใจดีกว่านั้นมาพร้อมกับช่วงล่างแบบถุงลมอีกด้วย พร้อมดิสเบรกสี่ล้อ และพวงมาลัย power ไฟฟ้าตามระเบียบ อีกทั้งการเก็บเสียงก็ทำได้ดีขึ้นเช่นกัน ในเบื้องต้น Volvo ES เก้าสิบ จะมีให้เลือกถึง สาม รุ่นย่อย ซึ่งบางประเทศได้ประกาศราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนประเทศไทยเตรียมพบกันได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอน แล้วสเปคจะเป็นอย่างไร เตรียมมาลุ้นกันหลังจากนี้ครับ